ผมรู้แล้วทำไมทักษิณเนวินจึงจบกันไม่ได้จึงไม่จบ
ค่ะ
มันจบกันไม่ได้ไอ้ภาพนี้เป็นคำอธิบายเลยทำไมมันไม่จบ
อืม
และมันก็จบกันไม่ได้ด้วยมันต้องตายกันไปข้างหนึ่ง
แล้วต้องรู้ว่าภาพนั้นคืออะไรด้วย
คืออย่างนี้
ค่ะ
เมื่อวานเนี่ย คดีถอดถอนนายกอิงสืบเนื่องมาจากคลิปอังเคิลเนี่ย
ค่ะ
คนที่ยื่นคำร้องขอถอดถอนนายกอิงก็คือสวสีน้ำเงิน
ใช่ค่ะ
สวสีน้ำเงิน
ใช่ค่ะ
ผู้ร้องก็คือสวสีน้ำเงินผู้ถูกร้องผู้ถูกยื่นถอดถอนก็คือลูกสาวของทักษิณถูกไหม
ค่ะ นาย นายกไงใช่
เมื่อวานฝ่ายผู้ร้องก็คือฝ่ายสวที่ไปฟังการไต่สวนมีอยู่สองคนคนแรกก็คือพลเอกทัศนาสวัสดิ์ทัศนา
ค่ะ สวัสดิ์ทัศนา
คนที่สอง
ค่ะพลตำรวจตรีฉัตรวัฒน์แสงเพชรอืม
ปรากฏว่ามีบุคคลสำคัญอีกสองคนเข้าไปนั่งฟังการไต่สวนด้วยคนที่หนึ่งชื่อชนินแก่นหิรัน
แก่นหิรัน
คนที่สองชื่อตรินแก่นหิรันเอ๊ะแก่นหิรันทั้งคู่เลยเหรอ
ตรินแก่นหิรัน นามสกุลเดียวกันค่ะ
นามสกุลเดียวกันใช่ไหม
ถ้าพูดตรงๆ ใช่ค่ะ
ชนินและตริน
ค่ะ
แก่นหิรันทั้งคู่เลย
ใช่ค่ะ
เข้าไปด้วยก็ก็เช็คกันเลยนะว่าสองคนนี้เป็นใครวะไม่ใช่สวแน่ๆและเป็นใครแล้วทำไมเข้าไปร่วมฟังการไต่สวนคดีอิงและไปนั่งอยู่ในข้อของฝ่ายผู้ร้องด้วย
อืม ไม่ใช่ค่ะ ค่ะ
นั่งร่วมกับฝ่ายผู้ร้องนั่งร่วมกับบรรดาสว
ก็อยู่ฝั่งผู้ร้องอ่ะอืม
แสดงว่าต้องอยู่ฝั่งของผู้ร้องใช่ไหมเช็คไปเช็คมาทั้งคู่เป็นทนายความเอ๊ะ
ถูกต้องค่ะ ค่ะ นามสกุลเดียวกันทนายความของใคร
เช็คกันอีกที เช็คกันอีกทีปรากฏว่าชนินแก่นหิรันเนี่ยเป็นทนายประจำตระกูลชิดชอบ
ก็ตระกูลของคุณเนวินไง
เป็นทนายในคดีเขากระโดงด้วย
อืม ค่ะ
ส่วนตรินแก่นหิรันเป็นทนายความเป็นทนายความของ
ทนายที่ใกล้ชิดกับใครรู้ไหม คุณศักดิ์สยามชิดชอบนามสกุลเดียวกัน
ว่าความให้กับคุณศักดิ์สยามชิดชอบในคดี
เรื่องบัญชีทรัพย์สินด้วยอืม
บุรีเจริญจำได้ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ บุรีเจริญคอนสตรักชั่นอืม เรื่องโอนหุ้นน่ะ
ศักดิ์สยามตกเก้าอี้ก็เพราะถูกกล่าวหาว่าใช้โนมินีเข้าไปถือหุ้นในหจก.บุรีเจริญคอนสตรักชั่นแทนตัวเอง
ค่ะ เพราะฉะนั้นไม่ต้องแปลกใจมานั่งอยู่ฝั่งนี้ฝั่งผู้ร้องฝั่งสวที่เป็นฝ่ายร้อง
สรุปก็คือทั้งคู่เป็นทนายประจำตระกูลชิดชอบ
ใช่ค่ะ ชัดเจนค่ะ
ถูกไหมครับ
อืม
ชักจะเข้าใจ
ว่าทำไมเรื่องมันถึงมาถึงวันนี้
แต่แต่
อืม
เราก็ยังอยากจะหาหลักฐานที่ยืนยันมากไปกว่านั้นการแค่ไปนั่งอยู่ ในคอกทางฝั่งของผู้ร้องทางฝั่งสวในคดีถอดถอนนายกอิงและและอนุมานเอาว่าเป็นใครอะไรอย่างไรมีอเจนดาอะไรอย่างไรมันอาจจะไม่พอนะ
ดูไม่แฟร์เหรอคะอืม
ไปดูภาพดังต่อไปนี้ครับ
งั้นก็ดูภาพนี้พร้อมๆกันแล้วก็นี่เลย
นี่เลย
คนนี้แหละ
นี่เลย
คนนี้แหละ
นี่เลยนี่เลย คนขวามือบนจอก็คือหนึ่งในสองทนาย ที่ไปฟังการไต่สวน คดีนายกเอิง
ค่ะ
ซ้ายมือบนจอ ตัวสูงๆยืนกับใครก็สูงกว่า
ทุกคนรู้จัก ครูใหญ่ครูใหญ่
สูงกว่าชาวบ้านเขาไปหมดนะ
เป็นครูใหญ่เป็นครูใหญ่
ก็คือเนวินชิดชอบ
ใช่ครูใหญ่ไง
อืม
อืมครูใหญ่เนวิน
ภาพนี้มันบอก บอกถึงการยืนระยะ มันบอกถึงความสัมพันธ์ระหว่างบุคคลทั้งสอง
ความใกล้ชิด
จบเข้าใจละ รู้ละ ทำไมทักษิณ – เนวินไม่จบ
อืม
แสดงว่า ไอ้ที่ซ้อนอยู่ข้างหลังสวสีน้ำเงินในการยื่นถอดถอน นายกอิง
นายกอิงคลิปเสียง
ในการ เปิดปฏิบัติการไล่ล่านายกอิงเอากันถึงตายวงเล็บทางการเมือง
มี
มีทนายความประจำตระกูลชิดชอบซ้อนอยู่ข้างหลังด้วย
ใช่ค่ะ เพราะฉะนั้นคนต่อจิ๊กซอว์ไปยาวแล้วล่ะ
ดังนั้น
ไม่ต้องอธิบายกันเยอะ
มันจบกันไม่ได้ ดังนั้นมันต้องเอากันถึงตาย ถูกไหม
ถูกต้องถ้ามองแบบนั้นนะทางการเมืองมันเป็นแบบนั้นจริงๆ
มันก็ สองภาพเมื่อสักครู่ภาพทนายประจำตระกูลชิดชอบเป็นนั่งอยู่ใน
อย่างพร้อมเพรียงด้วยนะ
ข้อของผู้ร้องในคดีถอดถอนนายกอิงและภาพบนจอณขณะนี้มันเป็นตัวเล่าเรื่องทั้งหมด
ยืนยัน
โอเคไหม
รอดูต่อไปแล้วกัน อืม
ขณะที่เราตะโกนถามวุ้นเส้นข้ามประเทศ
ใช่ค่ะ
อยากจะจบกันไหม
อืม แล้วจะถามแทนใครอีกอะ
ช็อตนี้ ตั้งคำถามกับใครก็ไม่ทราบแต่คนในประเทศไทย
เออ อืม
มันจะจบกันยังไงวะเนี่ย
เอออันนี้ถามลอยๆนะ
ลอยๆใครอยากตอบเอาเลย
อืม เออ
ใครอยากช่วยตอบ
ก็เชิญ
เชิญ
อ่ะถามลอยๆอย่าคิดเยอะอย่าคิดเยอะ
อย่าคิดเยอะ
อืม
อย่าคิดเยอะ
มาตรงนี้
มาตรงนี้สืบเนื่องจากศาลรัฐธรรมนูญ
อืม
ไต่สวน คดีนายกอิง
ค่ะ
อีกหนึ่งคนที่ขออนุญาตศาลแล้วศาลก็อนุญาตให้เข้าไปฟังการไต่สวนได้ก็คืออาจารย์
คมสันโพคง
คมสันโพคง
ใช่มีการทำเรื่องขอไปเรียบร้อยและได้รับอนุญาตถึงเข้าไปนั่งฟังได้นะ
อาจารย์คมสันโพคง เป่านกหวีดด้วย เสื้อยืดก็สีเหลืองด้วยชัดเจนนะ
เออ อ่า
เป่านกหวีดด้วยเสื้อยืดก็สีเหลืองด้วยดังนั้นจองกฐินตระกูลชินอยู่แล้วล่ะ
ใช่ค่ะ
เมื่อวานก็เข้าไปขอฟังการไต่สวน กลับออกมาอาจารย์คมสันได้โพสต์ใน Facebook น่าสนใจนะ
ค่ะ
อาจารย์คมสันโพสต์ พูดถึงการไต่สวนเมื่อวานว่า
ดังต่อไปนี้นะศาลรัฐธรรมนูญห้ามเผยแพร่การพิจารณาคดีอุ๊งอิ๊งกับคลิปฮุนเซนห้ามบิดเบือนข้อกฎหมายดังนั้นเผยแพร่บรรยากาศตามความรู้สึกของผมเล็กๆน้อยๆที่เห็นละกันหนึ่งอุ๊งอิ๊งเตรียมตัวมาดีในการตอบศาลในข้อเท็จจริงเกี่ยวกับคลิปและเหตุการณ์ต่างๆอย่างฉะฉานแต่เรื่องที่ไม่ได้เตรียมและข้อกฎหมายมีอึ้งเล็กน้อย ตอบไปตามความรู้ที่ตนมีอย่างหยุมหยิม
อืม
อันนี้เป็นอธิบายแล้วความรู้สึกไงไส้ในมันใส่เลยไม่ได้เยอะไงนึกออกใช่ไหม
ตอนแรกก็นึกว่าจะชมนายกอิงนะ
อืม
แต่ตอนท้ายๆหยุมหยิม
เออ
อ่ะข้อที่สอง
ข้อกฎหมายเป็นจุดอ่อนสำคัญของอุ๊งอิ๊งและพยานคือคุณฉัตรชัยมีการตอบข้อกฎหมายผิดพลาดคลาดเคลื่อนจากหลักการของกฎหมายพอสมควรดูแล้วเสียเปรียบเรื่องข้อกฎหมายอย่างสาหัส แต่สามต้องชมว่าทนายความอุ๊งอิ๊งเตรียมตัวดีแต่บางเรื่องก็ช่วยไม่ค่อยได้ สี่ ผู้ร้องถามประเด็นไม่คมนักแต่ก็ยังสะท้อนว่าทำการบ้านมาพอสมควร
ผู้ร้องถามประเด็นไม่คมนักก็คือฝั่งสวและทนายของสวนั่นแหละ
ใช่ค่ะถามไม่คมแต่สะท้อนว่าทำการบ้านมาพอสมควร
แต่ข้อห้านี่พลาดไม่ได้ ต้องอ่านทุกตัวอักษร
อ่านอย่างช้าๆ อืมห้า มีดราม่าสะอึกสะอื้นเล็กน้อยแต่ไม่น่าส่งผลให้มีความสงสารมากนักเพราะผมว่าสะอึกสะอื้นผิดคิวไปนิด
แม่
ดูสิเก็บรายละเอียดเหลือเกินนะ
อาจารย์ อาจารย์
ประหนึ่งนั่งอยู่ในใจอุ้งอิงเลยนะเนี่ย
ใจร้ายกับผู้หญิงจัง
ค่ะ
สะอึกสะอึกสะอื้นผิดคิวโอ้โหถ้าผมเป็นผู้หญิงมีใครมาวิจารณ์ผมอย่างนี้
อืม
ผมตายตรงนั้นก็ได้นะ
ประอึงนะประหนึ่งนั่งอยู่ในใจนายกเลยนะแหมเขียนดราม่าออกมาแบบนี้อ่ะข้อหกแล้วกัน
อ่ะข้อหก
การไต่สวนคดีชั้นสิบสี่ของศาลฎีกาฟังสนุกกว่ามันกว่าคมกว่าหมายถึงอีกคดีหนึ่ง
อืม
และข้อเจ็ดการไต่สวนครั้งนี้ดูแล้วอาจส่งผลต่อคณะรัฐมนตรีชุดนี้ในอนาคต เอาแค่นี้แล้วกันครับศาลรัฐธรรมนูญจะมีคำสั่งห้ามเผยแพร่การพิจารณาเนื่องจากจะกระทบข้อมูลเกี่ยวกับความมั่นคงของรัฐ
ไอ้ข้อเจ็ดของอาจารย์คมสันคล้ายกับฟันธงล่วงหน้าว่าไม่รอด
ใช่มันคือคำตอบแหละ
อ่ะแล้วแต่โอเคว่ากันไป
อืมแล้วแต่